สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดจะมารายงานข่าวความปังรวมถึงข่าวสารอัปเดตของน้องๆเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ และเช่นเคยถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอด feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราไปได้เลยแต่จะชอบคลิปนี้ท้ายคลิปฝากไลค์และแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เรียกได้ว่าความคาดหวังที่มีต่อน้องๆ BABYMONSTER นั้นมันช่างกดดันอย่างบ้าคลั่งจริงๆค่ะเราเมื่อวานนี้สำนักข่าวเกาหลีได้มาลงข่าวว่าจากข้อมูล Samsung Securities ประเมินว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 4 ของ YG จะลดต่ำลง โดยมินิอัลบั้มของ BABYMONSTER ที่จะปล่อยออกมาในวันที่ 1 เมษายนนี้ คาดว่าจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของราคาหุ้นของ YG Entertainment ในระยะสั้นโอ้โห เบมอนถูกคาดหวังสูงมากกดดันไหมลูก แอดและพวกเราก็เป็นกำลังใจพวกหนูมีพลังตั้งใจและเข้มแข็ง แค่ทำให้เต็มที่ที่สุดก็พอ แต่แอดว่าพวกเราไม่ได้คาดหวังสูงเกินไป ในวันที่ 1 เมษายน ทุกคนเตรียมรอรับความปังกันจ้าเลย เพราะขนาดเพลงบัลลาดอย่าง Stuck in the Middle ที่เป็นภาษาอิงล้วน แถมยังเพิ่งปล่อยออกมาหมาดๆก็มียอดวิวทะลุ 90 ล้านวิวไปแล้วค่ะ ซึ่งการที่ Stuck in the Middle มียอดวิวทะลุ 90 ล้านวิวนี้ ถือเป็นมิวสิกวิดีโอที่มียอดวิวที่สูงที่สุดในปี 2024 ที่ปล่อยออกมาทาง YouTube นะคะ ปังไหมล่ะ ไม่ได้คาดหวังสูงไปใช่ไหมล่ะ ตัวลูก Gen 5 ขึ้นเป็น number one ใน YouTube ไปแล้วแซงตัวแม่ Gen 4 อย่างพี่ๆวง G Idol จากเพลง Super Lady เก่งมากๆเลยเจ้าเบมอน และเมื่อวานนี้น้อง RORA ของพวกเราก็ได้เข้าพิธีปฐมนิเทศของ School of Performing Arts Seoul หรือจะเรียกตามแบบฉบับของแฟนๆชาวไทยก็ได้ว่าโรงเรียนโสภานั่นเองค่ะ โดยชื่ออีดาอินหรืออีกชื่อหนึ่งของ RORA ก็ได้ไปปรากฏชื่อในชั้นเรียนในสาขา Practical Music Department นะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง RORA อีกครั้งนะ กับจุดเริ่มต้นที่โสภานี้เพื่ออนาคตที่สดใสตั้งใจเรียนนะคะหนุนลูก และแอดขอแจ้งข่าวประกาศจากทางบ้านรามีไทยแลนด์ที่ได้ประกาศชื่อแฟนคลับของน้องรามีในชื่อมิเร ซึ่งความหมายของชื่อแฟนดอมนี้จะชวนให้นึกถึงภาพลักษณ์ของดวงอาทิตย์ ซึ่งบ่งบอกว่ามิเรทุกคนพร้อมที่จะเป็นแสงรอบๆดวงอาทิตย์ คอยผลักดันและสนับสนุนดวงอาทิตย์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสามารถอย่างรามีตลอดไปค่ะ ไหนใครเป็นชาวมิเรบ้างขอมือหน่อยค่ะ และไม่ว่าจะเป็นแฟนดอมไหน พวกเราทุกคนก็คือเบมอนสแตนด้วยกันทั้งนั้น พวกเรามาร่วมกันสร้างบรรยากาศดีๆในการกลับมาของน้องๆเบมอนทั้ง 7 คนด้วยกันนะคะ และเพื่อนๆคิดว่าวันนี้ทาง YG จะปล่อยอะไรออกมาให้พวกเราได้เห็นกันไหมยังไงว่าอย่างเพื่อนรักใครยังไงพูด ก็เม้นมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยใต้คลิปนี้อิสระเสรีค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและจะชอบคลิปนี้แอดขอคนละไลค์และคนละแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ รักเพื่อนๆในช่อง Baby Monster World ที่สุดเลย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ มีความสุขมากๆนะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.